หมอจูน สถานการณ์ทางการเงินจะเป็นยังไงบ้าง จะไหวไหม จะมีใครมาช่วยเหลือไหม จะรอดไหมคะเนี่ย ใช่ไหมคะ คุณกำลังคิดดังๆแบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ วันนี้หมอจูนจะมาเปิดดูเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะเป็นยังไง จะมีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไหม จะ ทันไหมในสิ่งที่เรากำลังรับมือหรือรับผิดชอบ หน้าที่ความรับผิดชอบของเรา ภาระที่เรารับเอาไว้เนี่ย จะทันไหมคะหมอจูนหมุนทันได้ไหมนะคะนะตั้งจิตส่งใจมาที่ไพ่ของหมอจูนนะคะนะว่าสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะเป็นยังไง จะได้ไหมนะคะ ไปต่อได้ไหม ใครที่อยากดูเป็นส่วนตัวก็หน้าช่องมีช่องทางการติดต่ออยู่นะคะนะได้บุญสัมพันธ์เราจะได้มีดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ ฝากกดเม้นต์กดแชร์ กดติดตามช่องหมอจูนเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอจูน ใครอยากได้ให้หมอจูนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรเม้นต์มานะคะนะมาดูหน่อยค่ะว่าตอนนี้ของคุณเป็นตัวคุณเป็นยังไงบ้าง กำลังหาช่องทางอยู่นะคะกำลังหาช่องทางในบางท่านกำลังจะ หาในเรื่องของการที่จะทำอาชีพเสริมทำงานเพิ่มเป็น 2-3 อย่าง จากที่เคยทำงานประจำอาจจะอยากหางาน เขาเรียกว่างานสำรองหรือหารายได้เสริมอีกสัก 2-3 ช่องทางในบางคนกำลังคิดจะทำออนไลน์นะคะกำลังหาสินค้ากำลังหาช่องทางอยู่ว่าจะทำอะไรยังไงดี คุณมีพลังงานอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะ ถ้ามีโอเคไปต่อนะคะ ไพ่เขาบอกว่าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ คุณยังมีเกณฑ์ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะ ทำอะไรดี ถ้าขายออนไลน์จะหาอะไรมาขายดีนะคะ ถ้าจะทำอาชีพเสริมจะทำอะไรดีนะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้เนาะเขาบอกว่าจะมีผู้ชายคนหนึ่งให้ความช่วยเหลือคุณได้ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานในแวดวงเดียวกัน คนอยู่ในละแวกเดียวกันนะคะ หรือคนที่สนิทกันนะ ผู้ชายคนหนึ่งให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาคุณได้ แต่ดูท่าทางพลังงานของคุณน่าจะไม่ชอบผู้ชายคนนี้ พลังงานอาจจะไม่ค่อยจะ ลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวเขานั้นช่วยคุณได้นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนคุณก็กำลังศึกษาหาช่องทางหาวิธีการอยู่ว่าจะทำยังไงเนาะจะทำอะไรดีเนาะ ในบางคนก็อาจจะอยากจะทำงานที่แบบ ใช้รถของตัวเองเป็นที่ทำมาหากินอาจจะเป็นฟู้ดทรัคเป็นอะไรอย่างนี้นะคะนะเป็นขายหน่วยรถ ขายเคลื่อนที่หรือว่าเปิดท้ายขายของอะไรอย่างนี้เนาะอยากจะเริ่มต้นใหม่แต่ยังไม่รู้จะทำยังไงยังคงต้องตัดสินใจอยู่แล้วการเงินของคุณล่ะคะตอนนี้เงินที่คุณจะต้องหมุนเนี่ยเงินก้อนใหญ่พอสมควรมีเงินมีความรับผิดชอบในด้านการเงินภาระค่อนข้างใหญ่เหมือนกันบางคนก็เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะภาระใน เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะ เขาบอกว่าเงินเนี่ยระวังนิดนึงว่าอาจจะมีเกณฑ์หาไม่ทันนะคะมันเหมือนแบบกับว่าถ้าหากว่าคุณมีภาระอยู่ที่10 บาทคุณอาจจะหาได้แค่7 บาทนะคะนะจะไปขอยืมจะไปหยิบยืมใครก็ ไม่รู้จะไปหยิบยืมใครนะภาระของคุณนั่นค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่เขาบอกว่าถ้าหากต้องการความช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งให้ความช่วยเหลือได้ในเรื่องของการเงินนะมี2คนแล้วนะคนเมื่อกี้อาจจะให้ความ เขาเรียก support ในเรื่องของการงานหรือความรู้ในการที่จะทำอาชีพเสริมหรือทำเกี่ยวกับออนไลน์ส่วนผู้ชายคนนี้ลักษณะละมุนพูดดีๆนะพูดดีๆพูดจาดีเขาอาจจะช่วยเหลือในด้านการเงินคุณได้นะคะแต่ผู้ชายคนที่จะมาช่วยเรื่องการงานของคุณนี่อาจจะใจร้อนโอเคสรุปแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลคุณสามารถหาทางออกได้ค่ะไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะไพ่ท่านขึ้นมาบอกแล้วว่า สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วคุณจะเจอทางออกคุณจะหาทางออกได้ในเรื่องของการเงินหมุนทันไหมทันเวลาจะมีคนช่วยไหมมีค่ะไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะคะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยไพ่เขาขึ้นมาเนาะโอเคคุณผ่านได้นะคะไพ่เงินขึ้นมาติดกันทั้ง The Sun แล้วก็10 เหรียญขึ้นมาเป็นไพ่ของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีด้วยใครที่มาเจอคลิปหมอจูนในคลิปนี้นะคะขอให้สู้อดทนฟันฝ่าอุปสรรคไปนะคะไม่มีใครล้มตลอดชีวิตไม่มีใครแย่ไปตลอดกาลนะคะชีวิตก็เป็นเช่นนี้เมื่อรู้ guideline เข็มทิศแล้วจงนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะวันนี้หมอจูนก็มาเปิดไพ่ให้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะว่าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวฝากกดติดตามช่องหมอจูนเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ